ตอนนี้น้องดิวอยู่ไหนครับ
ตอนนี้อยู่บ้านนอกนะคะวันนี้วันที่ ยี่สิบหกไหม
ใช่ครับ
ยี่สิบหกนะคะเพราะว่า พ่อของเพื่อนเสียก็เลยบินกลับมานะคะเพื่อจะมาส่งสการส่งส่งครั้งสุดท้ายเนาะแฟนคลับก็อยู่บ้านน้องดิวนี่แหละครับอยู่ร้อยเอ็ดนะครับเพราะว่าตรงนี้ก็หลังบ้านน้องดิว มากับคุณเลขา เลขามา อันเนี้ยหมู่บ้านพี่ดิวครับ แต่ว่าเนี่ยข้างบ้านดิวอ่ะก็คือมี พ่อของเพื่อนอ่ะเสียก็เลยต้องบินมาส่งครั้งสุดท้ายเนาะ นี่ไงน้องเฮงสวัสดีครับก่อนแล้ว
พี่หอมสวัสดีครับก่อน
หอมสวัสดีครับก่อนแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทำไง สวยๆลูกก้มหัว
เอ
เอ
อ
โอเค
อ
เพิ่งลงเครื่องมาสดๆร้อนๆครับแฟนคลับอืม
สุดยอด
เอ้า
อันนี้ก็บ้านแม่เรียบเห็นไหมอันนี้บ้านแม่เรียบ สวัสดีครับ กิน ขายอย่างครับ ได้กินน้ำยัง กินน้ำเปล่า มาเอาน้ำเร็วมาเอาไอติมมาพี่ดิวเลี้ยงมา มาขับจักรยานมาแล้ว
เลิกขายแล้วนะเขาใหญ่
อันนี้ขายอะไรครับ
ขายลูกชิ้น
อ่ามาเอาลูกชิ้นเด็กๆมา เอาลูกชิ้นนี่
นะ
อันนี้ลูกของเพื่อนนะเนี่ยลูกของมูพี่น้องนะครับ จะกินอะไรครับเอาลูกชิ้นหรือน้ำ
ก็เหลืออยู่แค่นี้ครับผมเหลืออยู่
อ่าไปเลือกเอา มาเลือกเอา
มาเลือกเอาลูกชิ้น
มาเลือกเอาเลย เอากี่ไม้ครับ
เหลือแค่นี้ครับ
อ่าพ่อจัดเลย
ครับผม
คนละซีไม้
ครับ
ซีหาไม้ซีไม้อิ่มอยู่ดอก
เอานี้ เอานี้
อ่า
นี่ไงสี่ไม้ผมเอานี้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดให้ครับ
เออ หนูเอาอะไรครับ อันนี้ก็เลือกลูกเพื่อน
ครับผม
ชื่ออะไรครับ
คัตเตอร์ครับ
เดี๋ยวของ
พัตเตอร์
ของตา
น้ำหอมมาเอาเร็ว
ตาเล็กนี่เอาสีไม้นี่เนาะ
เอ้ยผ่านมากินลูกชิ้นมา
เหมาเหมาป่าเลยนี่
มากินลูกชิ้น
ป่าเดี๋ยวสีไม้หรือไฟ
หอมลี่อ่ะ
โอ้บรรยากาศบ้านนอกครับบรรยากาศแบบบ้านนอกบ้านนาเฮาพี่น้องนะครับ
ใส่น้ำจิ้มนะ หนูใส่น้ำจิ้มเองนะ
ใส่น้ำจิ้มไหม
แยกดีกว่าค่ะให้เด็กแยกดีกว่า
น้ำจิ้มมี
นี่ตัวเล็ก
โอเค
ค่ะ
เอาอะไร
แยกนะ
แยกดีกว่า
เออคนละสี่ไม้นะครับอิ่มพอดี
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวตาแยกให้เนาะ
ตัวเล็ก กินลูกชิ้นไหมคะ กินเป้า
สวยๆเอาไม้มาใส่ถุงมา
กินมาเดี๋ยวพี่ดิวเลี้ยงมา
จับใส่ถุงเลยครับเนี่ยมีถุงอยู่ข้างๆครับผม
เนี่ย
ใส่ใส่ถุงใส่ใส่ถุง
อ่ะคุณเล เดี๋ยวพาไปดูตรงนี้หน่อยหนึ่งทุกคน
เอาเอาน้ำจิ้มเผ็ดไหม
บรรยากาศ
เผ็ดเนาะ
เมื่อก่อนน่ะวิ่งเล่นกันอยู่ตรงนี้นะกับชาลิสา
ใช่
ทุกคนเนี่ยคอกงัวตรงเนี้ย
ตรงนี้มันเป็นเดิน
ใช
ไหน
่
ไหนลองวิ่งเล่นเหมือนสมัยก่อนดิอยากเห็น
นี่
<laughs> งัว
สมัยก่อนต้องแบบว่าสมัยก่อนนั่งนั่งอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่า เขาเรียกอะไรนะขายของอ่ะ
ขายของเล่นจะน้อย
อ่า
ขายก๋วยเตี๋ยวขายอะไรอย่างเงี้ยพวกดิวก็จะตั้งร้านขายก๋วยเตี๋ยวขายอะไรกับชาลิสา
ตรงนี้มันก็จะเป็นป่า
ใช่เพราะว่าอันเนี้ยบ้านบ้านบ้านเกิดดิวเนี่ยตรงข้ามเนี้ยเป็นบ้านเกิดของดิว
อืม
บรรยากาศพี่น้องนะครับ นี่
กำลังเรียกกิน
เอาเนี่ยหมู
ตอนนี้ก็จะเป็นต้นฝรั่ง
เนี่ยเนาะ
ใช่
ตรงนี้ มันเบิดตกขายมาเรื่อยแม่
ตะกี้มีต้นหมากซิดาอยู่นี่เนาะ
ต้นบักซีดา
เออ
ต้นที่พี่ดิวกินแล้วได้ผ่าตัด
ขายมาเรื่อยครับผม
เอาเอาจากไม้โคลาซีหาไม้
เบิดก็นี่แหละครับ
อันนี้ก็พี่เขาเอิ้นว่า เอื่อยหักเอื่อยแพงตั้งแต่น้อยๆไปสอดแบงกี้เตาน้ำกัน
ไอ้หนู ใส่เผ็ดไม่เผ็ด เผ็ดเนาะ
ตะกี้ไปลงสายบัวไปลงสายบัวอยู่หนองสวงพี่น้องเนี่ยคนนี้ล่ะ
อ้าว
อันนี้ฮูจักฮูจักน้องดิวตั้งน้อยๆจริงบอ อ่า
ผม ผมก็ยิ่งรู้จักตั้งแต่ดิวทอดปฐมด้วยขาย
เคยไปสอนแมงกี้เตาน้ำกันบอ เอ
อ่
ไอติม
ออันนี้พี่ผันเด้พี่น้องนะครับออกคลิปเด้เนี่ย
า อันนี้ก็รู้จักน้องดิวตั้งแต่ประถมพี่ก็บอก
ฮะ
ครับผม
ใช
ตั้ง่แต่เข้าปฐมอ่ะ
รู้ รู้จักตั้งแต่ประถมเนี่ย
ขายไอติมไง
คุณลุงเมื่อก่อนเขาขายไอติมทุกวันนี้ขายลูกชิ้นแล้ว
ครับสวัสดีครับ
นี่
ไอติมก็เลิก
นี่พี่อินก็มาครับ
ย้ายหนีแล้วเอาเอาไหนเจ้า
บ้านงานพี่น้องนะครับ
เอาย่างไปสอง
พาคนกรุงเทพมาเล่นอีสานบ้านเฮาพี่น้อง
หอมรีมานี่
ไปเอาเร็วไปเอา
พี่หอมอาชีพไหมลูก
ไปเอาเลยครับ
หอมมานี่เลยหอม
น้องหอมสวัสดีก่อน
เนี่ย
สวัสดีย่าง
สวัสดีไม่สวัสดีสวยๆก้มหัว
สวัสดีก่อนครับ เอ
โอ้โห
อ นี่ครับกินลูกชิ้นกินลูกชิ้นเมาลูกชิ้น
สวัสดีครับ
อ่ะ
อ่ะมาอุ้มเนี่ยอุ้มหน่อย
เมาลูกชิ้น
ปิ้ว
กินเสียดายมันเหลือน้อยเดียว
ปิ้ว
มีมีมีหลายบอ
เบิดแล้วครับล่องเบิ้งคนละครับผม
อ๋อ
ว่าผมขายไม่เรื่อยไหมออกบายโมง
ได้ยังหนูได้ยัง
เออดูดิ
ถ้าได้ได้
อากินน้ำแท่นก็ได้เด้อครับเด้
เออ
อวันนี้พี่ดิวพี่ดิว พี่ดิวแท้ไอ้วันนี้พี่ไม่ดิวเลี้ยงเด้อ
นี่คุณลุงอันเนี้ยเห็นตั้งแต่สมัยน้อยๆพี่น้อง คิดว่าคิดว่าคนนี้สิฮอดจุดนี้ป่ะครับ
โอ้ไปสิบีหูเนาะ
เออ
ว่าผมว่ายังบ่คิดว่าว่าฝันเนี่ยเพราะว่าผมติดตามผมไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพผมก็ติดตามครับ
อ๋อ
ติดตามเรื่อยๆว่า
แต่ว่าตอนดิวตอนตอนน้องดิวหน่อยๆคิดบ่ว่าเด็กคนนั้นสิฮอดมือนี้
บ่คิดนะครับ
อ่า
ไปไปสิฮู้ว่าอนาคตข้างหน้านี่ <laughs> เปลี่ยนแปลงไว้วันนี้ครับผม
อ่ะเอาซีไม่ซีไม่
ลูกสาวผมก็ผลิตาแสนสง่าอ่าจาก
อ๋อจำได้
ครับผม
อ๋อหอมหอมเรีย
ไหนน้องน้องไปไหน
หอมเรียปะลูกชิ้นปะ
น้องอยู่บ้านบอกน้องมากินลูกชิ้นเนาะ
บอ บอ
น้องอยู่ไหน
ใส่น้ำจิ้มหวานเนาะลูกเนาะ
ฮะ เฮ้ย
โอเค
น้ำจิ้มหวาน
อ่ะกรอกแม่กรอก
ครับผม
กรอกเหรอ
แม่ไปไหนแม่ไปไหน
ไหนกรอกไหนดูดิ
แม่อยู่บ้านแม่ชื่อไหนแม่ชื่อมุกเปล่า
ไหนหอมอะไร
แม่ชื่อแม่มุกนะ
หอมอะไร
แม่มุกก็คือเพื่อนดิวนี่แหละนี่ลูกเพื่อน ลูกจนโตแล้ว
อ้าว ครับ
อ่ะครับ
เอาไหม
ครับ
มีกรอกไหมครับ
เหลือแค่นี้ครับผม
ฮอนหอมเอาหยัง
ร้อน
เหลือแค่นี้ครับผมเหลือแค่นี้แหละ
อ่ะอ่ะอ่ะเอาตังค์ให้
เดี๋ยวพรุ่งนี้มีน้ำชงด้วยครับผมจะมาตรงนี้แหละตรงงานที่
ร้อนเหรอ คุณดิวต้องเป่าหน่อยบอกร้อน
วัดนี่แหละ
อุดหนุนคุณป่าอ่ะเฮงเฮงล่ะอ่ะสามพัน
ครับผมไอไอเฟซผมที่ถูกใจเราจะสู้ไปด้วยกันนั่นแหละเฟซผม ถ้า
อ่ะกินหนมก่อน
ครับขอบคุณครับเฮงๆรวยๆครับร่ำร่ำรวยๆครับผมขอให้รวย
เป็นกำลังใจครับ ลูกลูกชิ้นวางสองร้อย
พัน
ให้ติปสามพัน
พันล้านพันล้านน้อยเกินไปครับแสนล้านหมื่นล้านขอบคุณครับผมครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อินเอาไหมเราลองชิม
อ่าได้ เอาไหมเนี่ยเราอ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีน้ำชงด้วยนะผมเตรียมไว้แล้ว
เอาไหม
เพราะน้ำชงมีน้ำอะไรอะไรเดี๋ยวผมจะมา
เอาไหม
เป่าก่อนเป่า
นี่แหละ
เดี๋ยวเป่าให้น้อง
ครับด้วยนะลูก
เป่าให้ก่อน
กินก้อนกินก้อน หอมอ่ะชิมก่อนชิมก่อนเร็ว
ได้
ชิมก่อน
แม่หวัดดี
ระวังระวัง
สวัสดีครับ หอมรู้ว่าเราอมแล้ว อ้าว
สุดยอด
เอาลูกชิ้นครับ
พี่หอมไม่ได้นะลูก
เอาลูกชิ้นครับไม่ถ้าลองไม่อมนะจะกิน
เอาน้ำอะไร
พี่หอมพี่หอมดูนี่
หอม
หอมครับ
ลองก่อน
เป่าเป่าอย่างเดียวพอ
หอมอันนี้เอาใหม่อันนี้เอาใหม่นะนี่อ่ะ กินไหม ไม่เอา
บอ
ไม่เอา
นี่เป็นไง
ที่เหลือเราเอาอ่ะ
สุดยอดเป็นไงล่ะ
ที่เหลือใส่ถุงไว้ครับ ที่เหลือผู้ใหญ่จะกินลูกชิ้นอร่อยอ่ะ
ผักผักก็มีนะครับผมผักมีอยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเตรียมเตรียมมา
อันนี้บ้านงานเดี๋ยวจะเข้าไปงาน ฌาปนกิจนะครับ ก็เป็นความสุขนะครับความสุขบ้านๆเลย
สุดยอดน้องดิว
อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ
ถ้าเห็นถูกใจ เราจะสู้ไปด้วยกันอย่างนี้ผม
ขอบคุณยังครับขอบคุณยังครับขอบคุณพี่ดิวยัง
ขอบคุณมาก
แล้วก็มีเฟซ
ขอบคุณพี่ดิวยัง
ไอ้ไลน์
นี่พี่ดิว
ห่วงใยเสมอผม
เออน่ารัก
อันนี้ใส่ถุงเลยไหมครับผมเนี่ย
อืม
ไปถุงได้เลยครับ
น่ารัก
เลงนักเลงยิงใหญ่เลยน่ะ
อืม
นี่เป็นไง
ชีวิตบ้านๆครับทุกคนก็ นี่แหละ กลับมาบ้านกับบอลลืมพี่ลืมน้องคือเก่าของเรา
ผมว่า ในประเทศไทยนี่มีหนึ่งเดียว
มีหลายคนอยู่
มีหลายคนแต่คนละสไตล์ครับผม
อ๋อ ก็แล้วแต่ตายเนาะ
แต่แต่แต่แบบน้องดิวนี่มีหนึ่งเดียวในประเทศไทย หรือทั่วโลกก็ได้ ที่ผมดูดูมานะ
อันนี้ราดน้ำจิ้มแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแยกไหมแยกเลยเนาะ
ยากครับ